เองได้เลยว่า นับตั้งแต่นี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณสามารถที่จะอยู่ได้โดยตามลำพัง ไม่ต้องพึ่งความสุขจากใครอีกต่อไปแล้ว เรื่องที่คุณคิดอยู่ ก็น่าจะเป็นในเรื่องราวของความชัดเจนไหมหนึ่งดาบ บางคนก็อยากได้รับคำตอบจากลูกค้า บางคนก็อยากได้รับคำตอบจากคนที่ดีลกันอยู่ว่า มันจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความชัดเจนเมื่อไหร่ หรือมันก็ยังคงไปแบบนี้เรื่อยๆ มันมีหลายคำตอบที่อยู่ในหัวคุณว่าถ้ามันไม่ได้ดีขึ้น คุณจะต้องเปลี่ยน การโฟกัสตัวเองไปในจุดอื่นและ จุดที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงาน ของตัวเอง การดูแลรูปร่าง จะต้องทำให้มันเกิดความ balance เนี่ย ความ balance ก็คือไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำ เดือนธันวาคมนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของของคุณ มันจะได้กลับมา สิ่งที่คู่ควร สิ่งที่เหมาะสม แต่ถ้าไม่ใช่ไม่เหมาะสมก็จะออกไป ปัดตกออกไปด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาเนี้ยให้คุณอะโฟกัสที่ตัวเองให้มาก ไพ่ The Hermit เป็นไพ่ของครูบาอาจารย์ การให้แสงสว่างให้นำทางชีวิต ถ้าตอนนี้รู้สึกติดขัดบอกได้เลยว่า มันจะเป็นอีกไม่นาน คุณจะมีทางออก และก็สามารถแก้ไขไปได้ แล้วสิ่งที่กำลังเข้ามาก็คือเรื่องที่น่ายินดี3ถ้วย ในเรื่องของอะไรที่คุณรอคอยอ่ะ การงานคำตอบ การตอบรับจากลูกค้า การที่จะได้ดีลกับคนในใจของคุณอ่ะ เพราะว่าไพ่ The Star เกิดขึ้น มันจะเป็นในเรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ต่อตัวคุณ แล้วก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่คุณสมควรที่จะได้ ไพ่ The Star กับไพ่ Temperance คือคล้ายๆกัน Temperance ธันวาใช่ไหม The Star ก็เริ่มต้นใหม่ ต่อท้ายจากส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไหม ใช่ ก็เหมือนกับไพ่5ถ้วยนี่แหละ สิ่งที่ไม่ใช่อยู่ข้างหลัง3ถ้วยปัดทิ้งไป ไม่มองแล้วแต่เอาไว้เป็นบทเรียน แต่ไม่ได้ว่าจะกลับไปณจุดนั้นเพื่อให้โอกาสอีก แต่จะไปต่อในลักษณะ2ถ้วย ในสิ่งที่รัก สิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่พึงพอใจ ในเรื่องราวของความรักด้วย คุณไม่ได้กลัวขนาดนั้น เพราะว่าสิ่งที่ดีๆกำลังจะตามมาไพ่4ไม้ บางคนจะได้เจอ partner หุ้นส่วน twin flame soulmate หรือได้เข้าร่วม หัวใจ เข้าหอพอนะเข้าหออย่างนี้ก็ได้เนี่ย กับคนที่ บางคนนี่ตอนนี้ดิวกับพ่อม่ายหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆมีคนเข้าหาเยอะ เขาแลว่าเป็นคนที่เฉยๆคุณก็เป็นคนที่เป็นนายออฟคอยเนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็มีตังค์ด้วยนะ บ่งบอกถึงความสุขแต่ก็เหงาด้วยกันทั้งคู่ คุณอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือคนที่ก็ไม่ได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรืออะไรเนี่ยก็เป็นคนปกติเนี่ยที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้คบกับใครเพียงแต่ อยากให้ชีวิตน่ะมันไม่ต้องสะดุดถ้าจะมีใครคบอ่ะก็ขอให้เข้ามาแล้วดีทำให้ชีวิตฉันได้ไปต่อ Chariot คุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติแดนไกล คนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกไปศึกษาเล่าเรียนหรือค้าขายอยู่ที่นั่นก็ได้ เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้เจอด้วยลักษณะของตัวคุณเนี่ยเป็นควีนถือไม้ ก็เป็นคนมีเสน่ห์เช่นกันแล้วก็มี passion กันในสิ่งที่ทำเวลาไปไหนสังเกตไหมก็จะมีคนเนี่ยก็สนใจในขณะที่ตัวคุณก็ไม่ได้ทำตัวโดดเด่นหรืออะไร เพราะความที่คุณมีออร่านั่นแหละ ไพ่เขาจึง จะบอกให้กับคุณได้ทราบว่า ต่อไปในเรื่องราวของการงานหน้าที่อุปสรรคของคุณอ่ะมันก็จะเบาลงเห็นไหมในเรือมันก็มี คุณไปอย่างนั้นหรือตัวเขาเนี่ยเขาก็จะมีการที่เดินทางบ่อยแต่การเดินทางระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันจะมีการพูดจาหรือสื่อสารกันด้วย มันจะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็คือ นิ่งไปเลยโฟกัสแต่งานไม่ได้มีเวลาสื่อสารกันคือช่วงจังหวะตอนนั้นน่ะ มันไม่ใช่จังหวะที่จะมีในเรื่องราวของความรู้สึก ที่จะมาโฟกัสในความรักแต่จะต้องเอาตัวรอดก่อนในหน้าที่การงาน ซึ่งบางครั้งคนที่คุณดิวอยู่อ่ะ <coughs> ก็มีอาการที่เป็นแบบว่าเหนื่อยล้าหรือป่วยได้ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันถูก แช่แข็งเอาไว้ณตรงนั้นค้างอยู่ตรงนั้นไม่ได้ทำอะไรมากแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่ได้ไปต่อนะเพราะในช่วงที่เป็น The Hangman เนี่ยก็คือการตระหนักรู้รอจังหวะรอโอกาสที่เหมาะที่ใช่ที่ควรแล้วจะกลับเข้ามาใหม่ ไม่ได้ถอดใจขนาดนั้น ไพ่จึงบอกว่าเขาคนนี้ King of War นะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเห็นไหมมีรูปโลกด้วย เขาคิดแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณในช่วงเวลาเนี้ยขอดูหน่อย เขารู้สึกว่าถ้าเขาดีลงานกับคุณเขาอยากให้คุณอะประสบความสำเร็จเขาอยากเชียร์คุณแล้วเขาก็อยากเห็นคุณมีความสุขมากๆซึ่งในนั้นอะถ้วยก็คือความรู้สึกที่เขาได้มอบให้กับคุณ เขาไม่ใช่เพียงแต่เข้ามาเพื่อหวังในเรื่องราวของความสัมพันธ์อย่างเดียวหรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์แต่เขาเข้ามาเพื่ออยากให้คุณเติบโตไปพร้อมๆกันกับเขา แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็น Queen of Cup นั่นก็คือว่ามองว่าเป็นคนที่ถูกใจของเขาแล้วแหละ เขาก็มีใจให้กับคุณด้วย ในขณะที่ตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยแสดงออกซึ่งความรักกับคุณ แต่ทีนี้ไพ่ The Lover เกิดขึ้น อาจจะเป็นในช่วง เร็วๆนี้ถ้าไพ่ The Lover นี่ก็อาจจะเป็นเดือน มิถุนาก็ได้นะ ที่จะเกิดในเรื่องราวของการลงตัวในความสัมพันธ์ ใครที่ยังไม่เคยได้ฟัง คำบอกรักหรือคำสารภาพ มีโอกาสที่จะได้รับฟัง หรือมีโอกาสที่จะได้คบกันเป็นตัวจริง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณแบกรับกับความรู้สึกตรงนี้ไว้เยอะมาก เหมือนกับไม่ได้รับการตอบรับหรือการปฏิเสธอิกนอจากเขามาโดยตลอด แต่ทีนี้เนี่ย มันอยู่ในเรื่องของตัวนี้เลย The Tower ทุกอย่างอะเมื่อมันถึงเวลามันจะเป็นไปได้ มันจะเกิดในเรื่องราวที่คุณอะอาจจะไม่ได้คิดเลยก็ได้ว่ามันจะเกิดขึ้น เพราะมันคาดหวังแล้วมันไม่ได้ไง แต่ เขาคนนี้เขาถือถ้วยเนี้ยไว้นานแล้วนะ นั่นแสดงว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ความรู้สึกแบบรีบด่วนเร่งร้อน แต่มันเกิดมาในสักระยะหนึ่งแล้ว เพียงแต่เขายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะบอกคุณ ไพ่เจ็ดดาบเขาเป็นนักปราชญ์เขาเป็นนักคิดเขาซิกแซก หรือว่าเขาเป็นคนวางแผนเก่ง กว่าเขาจะบอกหรือเขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์อ่ะเขาจะต้องใช้ระยะเวลา ซึ่งไพ่หกถ้วยก็บ่งบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยดีลกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว จนเกิดความผูกพันความไว้เนื้อเชื่อใจกัน มันเยอะกว่าความรักนะ ความผูกพันเนี่ยก็คือ มันคิดถึงกันได้ตลอดถึงแม้ว่าไม่ได้เจอกัน แต่ถ้าความรักเนี่ยมันคือ passion แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง เวลาเปลี่ยนไปอารมณ์ความรู้สึกก็เปลี่ยน แต่ความผูกพันน่ะมันไปได้เรื่อยๆ แล้วก็เป็นรักต่างวัยด้วย ซึ่งมันก็คือเป็นเรื่องของคุณแล้วก็เขา ในแต่ละวันคนคนนี้นะ เขา ทำงาน โฟกัสแต่เรื่องงานหน้าที่ความรับผิดชอบ เขาไม่ได้ คิดอะไรนอกจากเรื่องเงิน <laughs> แล้วเขาก็มองเห็นถึงในคุณค่าของเวลาเป็นสำคัญนะคะ เลยทำให้ตัวคุณบางครั้งอ่ะ ควีนไม่ใช่สิ The Empress รู้สึกงอนจุ๊บป่องจุ๊บป่องแบบไม่สนใจกูเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย สนใจแต่งาน ใครว่าเขาจะไม่สนใจ เขาก็สนใจนั่นแหละ แต่คนคนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่มากพอ เขาจะใช้ เวลาของเขาเพื่อพัฒนา เรื่องงาน แรกๆคุณอาจจะมองว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเนาะ ไม่คิดเรื่องอื่น คิดได้แต่เรื่องของตัวเองอย่างเดียว แต่กับคุณก็ยังมีแอบนึกถึงเขา ไม่ใช่หรอก มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาระหว่างคุณกับเขาก็ได้ไพ่พระเกิดขึ้นไฮโดรแฟนน่ะบ่งบอกว่ามันจะมีเวลาที่ใช่ของคนที่ใช่ ถ้ายังไม่ใช่เขามองว่ามันตรงนี้มันมีอุปสรรค เดี๋ยวคบกันไปลงตัวกันไป เดี๋ยวก็ต้องมีปัญหา เพราะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยไม่มีเวลาให้ในความสัมพันธ์ มันก็คือการละหลวมใช่ไหมไม่พร้อมจะมีความรักแล้วมีความรักไปเพื่ออะไร เขาก็เลยแปดถ้วยต้องมาหายหายไปก่อน หรือเป็นอะไรที่คุณก็งงงวยแบบตาแตกเข้ามาทำไม ถ้าไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นน่ะ แต่พอเข้ามาแล้วก็ ไม่อยากให้ออกไป <laughs> ตอนนี้เขาจะมาพร้อมกับความมั่นใจ แล้วก็มาพร้อมกับความรัก ที่จะมอบให้กับคุณไพ่เดอะฟูลเนี่ยจะเกิดการเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น แรกๆคุณก็เหงาแล้วคุณก็ตัดใจแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ยมันแลว่าคุณทำงานหนักแต่เขา ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้มีใจ แต่ไพ่บอกว่าไม่น่าจะใช่นะ เพราะสิ่งที่ไพ่จะขยายต่อนั่นก็คือว่า มันก็คือการเรียนรู้น่ะระหว่างคนสองคนที่มีความแตกต่างกัน จะให้ลงตัวกันเร็วมันยังเรียนรู้กันไม่พอ เจ้าจะต้องไปเรียนรู้กันให้มากกว่านั้นก่อน ได้ดั่งใจบ้าง ไม่ได้ดั่งใจบ้าง คนเราไม่มีใคร perfect ได้ดั่งใจในทุกๆอย่าง แล้วก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ในรูปแบบที่เราคิดไปทุกๆอย่างหรอก ถ้าตรงนี้เราเข้าใจได้มันจะทำให้ความรักของเราและเขาเน่ะ strength แข็งแรงมากขึ้น มันจะเป็นภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าต่อไปในอนาคตอ่ะ มันจะเกิดอะไรอ่ะ มันจะไม่ต้องถึงกับขั้นที่ตัดจบ แต่มันผ่านเรื่องของอุปสรรคมาก่อน ที่จะไปถึงปลายทาง ที่จะรักกันน่ะทำให้ได้รู้ว่าความรักนั้นน่ะ มันมีคุณค่าขนาดไหน เขาเครียดนะ ที่ผ่านมาในเรื่องราวของการทำมาหากินการเงินของเขาอะ ในแต่ละวันน่ะ เขามีโปรเจกต์งานมากมายจนกระทั่งแทบไม่มีเวลาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ทั้งๆที่เขาก็มีใจให้กับคุณ แต่ตอนนี้เข้าใจว่าทุกอย่างมันเริ่มที่จะมาถึงปลายทางแล้ว นั่นก็คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณน่ะ เขามีการวางแผนในอนาคตไว้ด้วยที่ไพ่สามไม้ว่า เขาอยากที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์กับคุณแบบเงียบๆอ่ะ แบบไม่ต้องตะโกนอ่ะ เข้าใจป่ะ 8เหรียญอ่ะ แล้วก็เก็บเงินไปด้วย เขาจะมาบอกว่าเอ้ยยังไม่พร้อมเงินน้อยอะไรเงี้ย มันก็ใช่เรื่อง แต่เขาจะมาในลักษณะที่นี่หล่อมาเลย ภูมิฐานแล้วอ่ะ พร้อมแล้วอ่ะ ที่จะดูแลใครสักคนให้มีความสุขได้ แต่ถ้ามีใครแล้วไปดึงเข้ามาแล้วเขาไม่มีความสุข คนคนนี้ก็เลือกที่จะไม่นะ ก็เปิดโอกาสให้คุณได้ตัดสินใจแหละ ในช่วงที่เขายังไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เผื่อคุณจะเจอใครที่ดีกว่า นั่นก็เป็นโอกาสของคุณ แต่ด้วยตัวเขาอ่ะ เขาไม่ได้หาใครขนาดนั้น เขาก็ใช้ชีวิตของเขาเหมือนกับการบรรเลงเพลงของเขาอะไปเรื่อยๆ ให้มันเป็นแบบไม่ตึงจนเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไป แต่ถ้าคุณเบื่อหน่ายเขาอะเขาเข้าใจได้ว่าเป้าหมายอาจจะวางเวลาไว้ที่แตกต่างกัน แต่ภาพที่เห็นน่ะไพ่ก็บอก Two of Cups คุณและเขามีความเป็นเนื้อคู่กันนะ แต่ระหว่างนั้นน่ะ detail คนสองคนน่ะมันจะต้องเรียนรู้กันค่อนข้างมากบวกกับเขาอ่ะเป็น King of Coin เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกซึ่งความรู้สึกแล้วก็ไม่พูด ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ความสัมพันธ์นี้มัน toxic หรอออกมาดีกว่าไหมถ้ามัน toxic ขนาดนั้นน่ะ มันไม่ได้ toxic แต่มันเป็นช่วงของการที่จะเปลี่ยนจาก toxic ให้กลายเป็น The Lover มากกว่า ที่เขาเองก็รู้ว่าตัวเขาจะต้องแก้ไข และก็จะเกิดขึ้น เพราะด้วย sense อะไรบางอย่าง หรือพลังงานไพ่กำลังจะบอกแบบนั้น ว่าเขาอยากที่จะหยิบยื่น สัมพันธไมตรีในเรื่องราวของหัวใจให้กับคุณ เพราะเขาตระหนักรู้และเขา awakening เขาตื่นรู้และไพ่ judgment ก็คือ ไพ่ของ การประจักษ์การได้รับคำตอบหรือการประกาศ ให้รับรู้ว่าเขาจะไม่เลือกสิ่งอื่นที่ใครมาเสนอให้หรือตัวเลือกอะไรใดๆ แต่เขามีคนในใจแล้ว คนที่เขาคิดอยู่ในเวลานี้ ที่จะไปพร้อมกันกับเขาในอนาคต ซึ่งเขารู้ว่าระหว่างทางอ่ะ คุณน่ะ เป็นคนที่จริงใจกับเขามากๆ มากกว่าในทุกๆคน เพราะอะไร คุณไม่เคยได้คาดหวังอะไรจากเขาเลยอ่ะ มีแต่คุณจะ support ความรู้สึกหยิบยื่นอะไรให้กับเขา แต่บางครั้งเขาก็แลว่าเขาปฏิเสธ เขาไม่อยากเอาเปรียบคุณ แล้วเขาก็ยังไม่อยากจะให้ความหวังอะไรกับคุณไปมากมาย จนกว่าเขาจะเป็น The Sun หรือจนกว่าเขาจะมั่นใจว่าชีวิตของเขามันจะดีจริงๆ ที่จะนำพาคุณไปได้ ซึ่งไพ่ The Sun อันเนี้ยมันก็คือคุณแล้วก็ลูก เขาไม่ได้มองแค่ความรักวันนี้พรุ่งนี้ <coughs> แต่เขามองไปถึงอนาคต คุณลังเลแหละว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขา ใฝ่สูงเกิน <laughs> เขามองไปเยอะเกิน เขาคงไม่ได้เลือกเรา เขาก็จะงอนแบบรู้ได้ยังไง ฉันไม่เคยพูด ก็เพราะแกไม่พูดไง ฉันก็เลยไม่รู้ คุณก็เลยยกมือว่า อย่างนั้นก็บอกมาสิ อะไรล่ะ ก็ในอนาคตงาน Wheel of Fortune ที่จะต้องได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เขารอคอยที่จะไปต่อกับคุณน่ะ และคุณเท่านั้นแหละที่ทำให้ เขารู้สึกว่าบางครั้งเขาก็เครียด ซึ่งจริงๆปกติเขาจะไม่เอาเรื่องใครมาคิด เขาเอาเรื่องคุณไปคิดโดยตลอดนะ ว่าเขาต้องการการเติมเต็มจากคุณ ในเรื่องราวตรงเนี้ยตอนเนี้ยเขารู้สึกยังไม่ค่อยสบายใจเท่าที่ควร เพราะเขายังทำไม่ได้ถึงจุดจุดนั้น จุดจุดนั้นก็คือไพ่ The World ก็คือไพ่ของการประสบความสำเร็จ ไพ่ที่ได้สมหวังกัน แต่คิดว่าถ้าขึ้นมาแบบเนี้ย ก็ไม่น่าจะนานแล้ว เพราะไพ่ได้ปรากฏให้ได้เห็น นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง นะคะ ขอค่าครูในการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วตอนนี้ก็เปิดรับให้ถวายดอกบัวได้นะคะ ก็ add ไลน์ตามที่ในชุมชนที่บอกนะคะ หรือว่าใต้ description มา panlovetarot นะคะ ก็สามารถที่จะได้ถวายดอกบัวในวันพระแรกของเดือนธันวาวันที่ 8 นี้นะคะ ก็ฝากไปดูในเรื่องราวของ short video แล้วก็ใต้คลิป ก็จะมีการแปะสินค้า ก็เป็นการสนับสนุนด้วยอีกทางหนึ่งเข้าโครงการดูไพ่ได้บุญเนี่ยแหละ เพราะนำมาหักแล้วก็ไปทำบุญด้วยเช่นกัน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพด้วย แล้วก็มีโปรพิเศษสำหรับแผ่นทองนะคะ 2 แผ่นก็คือ ป้าพิฆเนศแล้วก็พระแม่รัศมีนะคะ ปกติเนี่ย1แผ่นเนี่ย149 บาท แต่ตอนนี้เหลือแผ่นละ 100 บาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วจะสั่ง 2 แผ่นหรือแผ่นเดียวก็ได้นะคะ เพราะสินค้าก็ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ก็คือจัดโปรพิเศษให้ เพราะว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้คุณได้ไปโชคดีเฮงๆรวยๆกันนะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย